สวัสดีครับช่างเล็กอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการแก้หัวล็อกนะครับ อาการเดียวกับโรตารี่ล็อกเลยนะครับ แต่โรตารี่ไม่ล็อกนะครับ โรตารี่ไม่ล็อกนะครับ เดี๋ยวมาดูอาการกันนะครับ คือหัวไม่หมุนเลยนะครับ อาการเดียวกับโรตารี่ล็อกเลยผมจะถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ แป้นครอบฟันแล้วก็ตีนผี มาดูข้างล่างกันนะครับ
เช้าแฟนเก็บเขาก็ว่า เอ้ยไดชาร์จหมดก็มาซื้อแผ่นใหญ่ เอ้าไม่ใช่มันไม่ได้ไม่พาไปหาหมอโรงพยาบาลเลยก็ว่า เดี๋ยวก็รับคนปลูกหอมเขาเลยลูกชาย
โรตารี่ไม่ล็อกนะครับ นี่โรตารี่ขยับได้นะครับ แต่อาการเดียวกับโรตารี่ล็อกเลยนะครับ เพราะหัวหัวไม่หมุนเลย เรามาหาสาเหตุกันนะครับ เรามาเปิดฝาหน้ากันดูก่อนนะครับ
นู่นไอ้น็อตไอ้ตรงตีนไอ้ตรงเสามันก็ปรับเสาไม่ได้เลย
ผมลองขยับดูแล้ว น่าจะเป็นที่เสาเข็มนะครับ
น่ะเสาเข็มตอนนั้นมันหมุนไม่ได้เลยไง
น่าจะเป็นเสาเข็มล็อกนะครับ
หมุนจะปรับตีนผีเปลี่ยนไอ้เข็มใหม่อะไร เวลาเวลาม้วนริมอ่ะมันปรับไม่ได้ไงมันหมุนน็อตออกไม่ได้ แล้วมีแป้นไอ้นั่นขายมั้งไหม
เป็นอะไรครับ
แป้นไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้นี่มันอะ อะไรนะ
ผมจะปลดล็อกไอ้เสาเข็มนะครับ ผมจะลองปลดล็อกเสาเข็มดูว่า เพราะว่าผมขยับขยับแล้วเฟืองรู้สึกเฟืองมันขยับนะครับแต่ผมมาจับเสาเข็มแล้วมันไม่ขยับนะครับ ลองดูเดี๋ยวผม ถอดตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าความรู้สึกผม เห็นไหมครับ ผมปลด น็อตล็อกเสาเข็มปุ๊บ หัวจักรวิ่งนะครับแปลว่าเสาเข็มล็อกนะครับ เรามาดูนะครับว่าเสาเข็มล็อก นะครับ เห็นไหมเสาเข็มไม่ขยับเลยเห็นไหมแต่ผมปลดล็อกตัวนี้นะครับแปลว่าเสาเข็มแน่น มันน่าจะมีเศษด้ายเศษ ที่ผงเข้าไปอัดในเสาเข็มนะครับ เห็นไหมตอนนี้ หัวจักรหมุนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเคาะดูนะครับว่าจะมีอะไร หลุดมาไหมนะครับ ผมเห็นเศษด้ายนะครับเข้าไปติด เห็นไหมฮะ สีเขียวๆนี่นะครับ เข้าไปติดในเสานะครับมันก็เลยทำให้
อืมนั่นแหละเมื่อวาน
ล็อกเลยนะครับทำให้ล็อกเลย
เมื่อวานดึงออกไม่ออก
เดี๋ยวผม มันน่าจะเป็นที่บูทกับเสาเข็มนะครับที่ว่ามันหลวมเลยทำให้เศษด้ายเข้าไปยัดปกติแล้วมันจะไม่เป็นอาการแบบนี้นะครับเพราะว่า เสาเข็มกับบูทมัน มันแน่นมากเลยนะครับฟิตมากมัน
ใช่นะเมื่อวานก็พยายาม
จะไม่ สามารถจะ เศษด้ายจะเข้าไป มีเศษด้ายเข้าไปเห็นไหมครับนี่ ตรงเสาเข็ม
สีเขียวม่วงเต็มเลย
นะครับ เดี๋ยวผมลองถอดออกมาก่อนนะครับ ผมถอดเอาเสาเข็มออกมาก่อนนะครับ ผมเห็นรอยสึกนะครับรอยสึก เลยทำให้มีช่องว่างนะครับมีช่องว่างแล้วทำให้ เศษขี้ผงด้ายเข้าไปยัดนะครับเลยทำให้หัวล็อกอาการนี้พบยากมากเลยนะครับ แต่มันอาการเหมือนเหมือนโรตารี่ล็อกนะครับโรตารี่ล็อกเกิดง่ายกว่า เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเสาเข็มใหม่แล้วเรามาลองเย็บกันนะครับ ก่อนใส่ เสาเข็มใหม่เดี๋ยวผมจะฉีดน้ำมันล้างก่อนนะครับล้าง พวกขี้ผงดูว่ามันจะออกไหมนะครับ เราต้องทำความสะอาดก่อนนะครับทำความสะอาดก่อนเพราะว่า กลัวขี้ผง อันเก่า อยู่ในบูชนะครับ <coughs> เอาเสาเข็มอันใหม่ใส่นะครับ ใส่เข้าไปที่เดิมอะครับ ไม่มีอะไรมากมายก็ใส่ไปที่เดิมแต่เราต้องตั้ง ความยาวของเสาใหม่นะครับ ตั้งความยาวของเสาเข็มใหม่ อันนี้ผมจะใส่คร่าวๆก่อนแล้วก็ ล็อกไว้ก่อน แล้วหมุนหัวดู ปกตินะครับหมุนหัวดูแล้วปกติ แปลว่ามีจุดเดียวนะครับที่ที่มันเป็น ก็คือ เศษด้ายเข้าไปนะครับที่เราออกมาเมื่อกี้ ที่ผมเปลี่ยนเสาก็คือ มันมีรอยนะครับรอยสึกแล้วก็เศษด้ายมันสามารถเข้าไปยัดได้นะครับ บูทก็ยังแน่นอยู่นะครับก็ยังใช้ได้บูทเสาเข็ม นะครับ ปกติแล้วถ้ามันสึกมันจะสึกด้วยกันนะครับ ทีนี้นี่ก็ยังยังไม่ ยังไม่สึก ไม่โยกก็ยังฟิตดีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมประกอบนะครับ แต่ผมเห็นเศษด้ายข้างในเดี๋ยวผมจะออกก่อนนะครับมองเห็นไหมเนี่ยครับ เห็นไหมเศษด้าย อยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกก่อนนะครับ ผมแกะออกมาได้แล้วนะครับมีเศษด้ายอยู่ข้างในด้วย ข้างในลูกปืนนะครับ นี่ลูกปืนนะครับเห็นเศษด้ายไหมครับเข้าไปยัดนะครับมันก็เลยทำให้ รู้สึกจักหนักด้วยนะครับเห็นไหมได้เข้าไปนะครับ เราต้องเช็คให้ดีๆนะครับว่า มีเศษด้ายอะไรเข้าไปไหมนะครับเอาออกให้หมดเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่กลับไปที่เดิมนะครับ
เสาเข็ม ได้มันเข้าไปเปลี่ยนเสาเข็มเสา
จำน็อตตัวนี้ได้ไหมครับน็อตตัวนี้จะเป็นเกลียวย้อนนะครับเป็นเกลียวย้อน เป็นน็อตตัวเดียวที่เป็นเกลียวย้อนของจักรนะครับ ถ้าหมุนเข้าเข้าปกติมันจะไม่เข้านะครับเป็นเป็นเกลียวย้อนนะครับเป็นน็อตตัวเดียวที่ที่มีนะครับ เป็นเกลียวย้อนนะครับตัวเดียว ใส่กลับไปที่เดิมนะครับ
เสามาเปลี่ยน
ใส่เข้าไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาตั้งกันอีกที จำได้ไหมครับว่าเราถอดตัวไหนออกมา น็อตตัวไหน จำไว้นะครับถ้าเราจำไม่ได้ก็ถ่ายวิดีโอไว้ก็ได้นะครับ
แกะตัวเอง
ใส่กลับไปที่เดิมนะครับ พวกนี้ก็ใส่กลับไปที่เดิมแค่นั้นเอง ผมไม่ได้บรรยายอะไรนะครับ ไม่ได้บรรยายอะไร ลอง รอ แป๊บนึงนะครับ เพราะว่า เราต้องตั้งเสาเข็มใหม่ <coughs> มาดูเสาเข็มนะครับ ใส่ปลอกไปก่อน ใส่น็อตด้วย เข็มนะครับ ปกติแล้ว ผมย้ำไปหลายเที่ยวแล้วนะครับ เข็ม ตั้งใหม่ เข็มต้องมาอันใหม่นะครับ เราเช็คเข็มคดไม่คดก็ใช้กิ้งแบบนี้นะครับ ถ้าปลายสปลายเข็ม สายก็ คด ถ้าปลายเข็มตรงก็ยังใช้ได้นะครับ แต่ผมอยากได้ เข็มใหม่ตั้งนะครับ โอเคครับ มาตั้งเข็มกันนะครับ เสาเข็ม เพราะว่าเราเปลี่ยนเสาเข็มใหม่แล้วเรามาตั้งความยาวของเข็มนะครับ ความยาวของเข็ม นะครับ เข็มลงไปแล้ว เราสังเกต รูเข็มนะครับ รูเข็ม รูที่เราลอยได้นะครับ ต้องโผล่เวลาเรามองลงไปข้างล่าง ขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะครับ ขึ้นมาข้างบนแบบนี้ เราต้องเห็นรูเข็มครึ่งนึงนะครับ ถ้าเข็มเห็นเต็มก็ถือว่า ลึกไปนะครับ ถ้าเห็นเต็ม เห็นเต็มรู ถือว่าตื้นไปนะครับ เรามาตั้งกันเลยนะครับ ให้มองรูเข็มครึ่งเดียวนะครับ เห็นครึ่งเดียว แล้วมันจะพอดีเลยนะครับ ไม่ไม่ตื้นไปไม่ลึกไปนะครับ เรามองทะลุขึ้นมานะครับ มองจากด้านล่างทะลุขึ้นมา ให้เห็นรูเข็มแค่ครึ่งเดียวนะครับ ครึ่งรูเข็ม ใช้จังหวะนี้นะครับ ตอนนี้เราได้ความยาวของเข็มแล้วนะครับได้ความยาวของเข็มแล้วแล้วเราก็มาตั้งโรตารี่กันใหม่ โรตารี่เข็มยกขึ้น ลง ลงสุด เราสังเกตได้ว่าหัวโรตารี่นะครับ หัวโรตารี่ ก็จะมาเฉี่ยวเหนือรูพอดีนะครับ เฉี่ยวเหนือรูแล้วก็เฉี่ยวเข็มนะครับถ้ามันห่างก็จะกระโดดง่ายง่ายนะครับ ถ้ามันเบียดเบียดเข็ม หัวโรตารี่ของเราก็จะเสียเร็วนะครับ อันนี้ ก็ถือว่าห่างไปนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งใหม่นะครับ เข็มยกขึ้น ลง ลงสุดเข็มตั้งขาเข็มยกขึ้นนะครับหัวโรตารี่ก็มาเฉี่ยวนะครับอันนี้ ผมมองดูแล้วโรตารี่ห่างจากเข็มนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งใหม่ ใช้จังหวะนี้นะครับเราก็ตั้งใหม่ เพราะว่าหัวโรตารี่ ห่างจากเข็มเกินไปนะครับไม่งั้นจะกระโดดง่าย ต้องเฉี่ยวเข็มพอดีนะครับอย่าให้เบียดเข็ม ถ้าห่างเข็มก็กระโดดง่ายเบียดเข็มก็หัวโรตารี่ก็จะเสียเร็ว นะครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะครับ โอเคได้แล้วเราก็ล็อกน็อตให้แน่นเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบแล้วลองเย็บกัน เรื่องโรตารี่เราก็พูดไปหลายคลิปแล้วนะครับพูด แนะนำไปหลายคลิปแล้ว คลิปนี้อาจจะไม่ละเอียดหน่อยเพราะว่า ผมเปลี่ยนเสาเข็มนะครับ ตั้งความยาวเข็ม ก็มาหาสาเหตุว่า จากล็อก นะครับมันเหมือนอาการเดียวกับโรตารี่ล็อกครับ เดี๋ยวผมประกอบแล้วก็มาลองเย็บกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ เราก็มาลองเย็บกันนะครับ ดูว่าจะกระโดดไหมเราตั้งถูกไหมนะครับ มาลองเย็บกันนะครับ ก็ไม่โดดนะครับฝีเข็มก็ยังปกติอยู่ นะครับ ก็แปลว่าเราหาสาเหตุเจอนะครับ
เอ๊ะผ้ายืดยืดมันชอบโดดอะมันโดดได้อะไรอ่ะ
ผ้ายืดก็เย็บยากอยู่นะครับ
แล้วก็
เพราะว่าเพราะว่าโรตารี่เรา มันหลวมนะครับ ผ้ายืดผ้ากีฬาเย็บยากนะครับ
เพราะว่าที่เขาเอามาแก้มาอะไรบางทีต้องใช้กระดาษรองสองชั้น
ผ้ากีฬา ของเด็กแค่ผ้าฉีดสีนะครับ เย็บยาก ถ้า
กางเกง ผ้า
ถ้าโรตารี่เราไม่ไม่ดีมันก็จะ
ยืด ผ้ายืดยืดแต่มันชอบโดด
กระโดด เดี๋ยวเรามาลองเย็บกันนะครับ โดดนะครับ เพราะว่าโรตารี่เราไม่ดีนะครับ กระโดดแน่นอนครับ <laughs> เอาเย็บธรรมดาก่อนนะครับ เพราะเราสร้างเสาเข็มใหม่ เดี๋ยวเรื่อง เย็บผ้ายืดกระโดด เดี๋ยวขออีกตอนนึงนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ช่างเล็กอุตรดิตถ์นะครับ สวัสดีครับ